บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ฟ้าครึ้มฝนมืดมา ฟ้ามืดมาแล้วครับเมฆดำทะมึนมาเลยครับเนี่ย ฝนจะตกแล้วนี่ฝนจะตกแล้วครับเนี่ย ฝนจะตกแล้ว ฝนครึ้มมาแล้วครับฟ้าครึ้มมาแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ครึ้มดำมืดมาเลยครับเมฆครับเมฆดำมาแล้วครับเนี่ยจะตกหรือเปล่าคอยดูครับ คอยดูครับจะตกไหม เห็นไหมครับ ฟ้ามืดมาแล้วครับ เมฆมืดทะมึนมาเลยครับจะตกหรือเปล่าคอยดูนะครับเนี่ย ต้นไม้ครับ พัดสวยครับลมพัดต้นไม้แล้วครับแต่ว่าไม่รู้จะตกหรือเปล่าคอยดูนะครับ นี่ครับ ลมพัดแรงมากเลยครับไม่รู้จะตกหรือเปล่าฝน ฝน นี่ครับต้นมะยมพัด ลมมาแล้วครับไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า ลงเม็ดแล้วครับลงเม็ดแล้วแต่ว่าลงปล่อยๆ ลงเม็ดแล้วฝนลงเม็ดแล้ว ครับครับลงเม็ดแล้วตกหนักด้วยครับ ครับลงเม็ดแล้วครับตกหนักด้วย ฝนตกครับฝนตกฝนตก ฝนเฮาครับมาดูฝนตก
นั่น
บัวบัวอาบจังเลย
อึ่งตั้งแต่ตีหนึ่งตั้งแต่สามทุ่มถึงตีหนึ่งครับอึ่ง อึ่งเยอะมาก เทพไทยเอ๋
เมื่อคืนนี้เป็น อืมเขาว่า จริง ไม่มีอะไรคือ ก็ได้หลายคนเลย ก็ได้ไต่ออกมา
โอ้ได้อึ่งมาประมาณ
ก็ได้ไต่ก็คนละร่าง ก็คือ
ตั้งแต่ตั้งแต่จากโมงก็สามทุ่มตีจะว่าตีสอง
คือที่โม่มันจะตายเด้
พี่นางเปิดอันนี้ดู เปิดอันนี้ดู โอ้
ใช่ ไม่เอาทุกที เอา
ไอ้แยงมากระบังดู แยงมากระมังจากเขาเนี่ย
นะ
เออ โอ้เยอะมาก
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย